ตัวนี้ก็เป็นประเพณีนะครับ บ้าน ที่เพิ่นอยู่นี่นะครับ เขาเรียกอะไรแม่แม่นี่ เลี้ยงเลี้ยงอะไรนะ
ตายาย
เลี้ยงปู่ย่าตายายนะครับ
พ่อใหญ่ ไม่ใหญ่เล็ก พ่อใหญ่สำลี
นี่เป็นแม่ฝ่ายฝ่ายนะครับฝ่ายฝ่ายชายนะครับ
แกพ่อใหญ่ไม่ใหญ่แกง
เป็นบวชหลานชายนะครับฝ่ายนั้นเป็น
ปูหนา
แม่ฝ่ายผู้หญิงนะครับ
กินกับลูกกับหลานเด้อที่นี่
คนนั้นเป็นคนเลี้ยงมานะครับ
แกก็เรียกว่า ปูบุญยาดีก็มาอยู่มากินเด้อที่นี่ แม่นี่มาอยู่มากินกับลูกกับหลานเด้อที่นี่ เขาบวชลูกบวชหลานเด้อที่นี่ ให้อยู่ดีมีแรงให้เขาท่องหนังสือให้ได้เด้อ แก้วยาหน่อยเด้อที่นี่สนุกเลยวัด
คนนี้ก็เป็นพ่อพ่อนะครับเป็นพ่อฝ่ายชายนะครับ เป็นพ่อผู้ชายนะครับเป็นพ่อฝ่ายชาย อันนี้แม่นะครับแม่
เหลืออะไรอีกมันเนี่ยไปตัดทางนู้น ดูกันนี่ติดใส่กันกับเขา ก็จะได้ถือของกันเลย
ห้อยไข่เยอะแยะไหม ห้อยไข่นี่
ชักแล้ว
ป้า โอ้ยบ่ตั้งแต่งตัวเนาะ
มาทำแต่งตัว
บ่ตั้งแต่งตัวเลย
ตอนนี้เป็นแม่
แม่ฝ่ายชายครับคนนั้น แม่ผู้ชายครับแม่ผู้ชายคนที่คนจะบวชนะครับ
ไป
ไม่อะไรบ่มันบ่
บอบอ
เขาทำเขาติดโควิดบ่
บอว่าใช่
ข้าวคุณ
บอเอาเอาบุญจักเดี๋ยว
พ่อนะครับพ่อผู้ชายนะครับคนที่จะบวชนะครับ
กูไม่ได้ไปเรากูก็เดินทางเราก็ไปบอกแต่ชอบเด้อ แต่ชอบมาบอกเด้อ
คนนี้ก็ทีมงานนะครับทีมหน้าทีมงานที่มานํกันนะครับคนนี้
เจ้าของมาแล้ว
เสี้ยนหนึ่งนะครับเสี้ยนหนึ่ง กบยางเสี้ยนหนึ่ง เอาเหล่ามาเลี้ยงปู่ย่าตายายนะครับเหล่ากับเบียร์
มากินก็จะได้น้ำจำยา เปิดเบียร์ให้ไปเปิดเบียร์ให้
เอาเปิดเบียร์ให้แม่ดึงง่าย ได้ ปั้นหักบอ งานมันก็ มีแต่โควิดนะครับเพิ่นก็เลยต้องห่อให้แบบนี้นะครับ เป็นชุดไข่ชุดมั่นเลย คนที่มาช่วยงานนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อไหนคนดีใจ
อะไรแม่ นี่ก็เป็นญาติญาติพี่น้องในบ้านเฮานะครับ เออโอ้ยกินเลยอย่าไปแช่ไว้เก็บอุ้ยกินเลยแช่ไว้เก็บเลยกินให้หมดเลยนะโอ้ยกินหมด
ว่าอันอันวัดบ้านนี่จะแจ้งที่ก้วนไหนมันจะเอาปลามาลำ
ทีมงานนะครับ มาน้ำกัน ทอดปลานะครับเนี่ย เอาไปให้วัดบ้านนะครับ อันนี้ก็จะทำลาบหมูนะครับ เบิ่งทาซับเหนือเลย หลานชายนะครับคนนี้นะครับจะบวช เพิ่นบอกว่ามันจะบวชบ่สึกนะครับ บ่สึกแน่นอน บ่สึกบ่สึก บ่สึกบ่สึก เพิ่นก็จะมีพยาบาลมานะครับ ตรวจก่อนนะครับ พยาบาลนี่ก็ว่าเป็นใครนะครับหลานสาวครับ วันนี้ก็จะ เตรียมอาหารนะครับ ไปวัดนะครับไปวัดบ้านนะครับ ก็จะมีแกงจืดลาบ ลาบหมูนะครับแล้วก็แกง พะแนงนะครับ อันนี้ก็ แกงเนื้อนะครับ น้ำยาขนมจีน วัดนะครับวัดบ้านนะครับนี่ มาให้หลวงพ่อเพิ่น ตัดผมให้นิดหนึ่งนะครับ บ้านเยอะจะแบงนะครับวัดบ้านเยอะจะแบง ปะท้ายครับอำเภอปะท้าย บรรยากาศตอนเช้านะครับ
คนกกคน
ลูกลูกคนโตครับลูกคนโต
ยี่สิบสามปี
เสียฟุกเสียฟุก โอ้นาคนะครับ เจ้าถ้ำยังสวยเลยครับ
เจ็ดพันเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เอามาทำไม เด็กหน่อยมาเล่นของฉันหมุนหมดเลย
คนที่จะบวชนะครับทายครูกับนาคนะครับโอ้นาคยังสวยเลยครับ สวยจริงๆสวยจริงๆสวยมากเลย โอเคโอเค คือคือคือ หลานชายนะครับ อีมาหน่อย
นายไปเอาเก้าอี้ไป
เดี๋ยวดูดูมันเล็กเข้ามา
คุณน่ะยึดทั้งคุณละเอามาจากตัว
อีเก๋เอาเบิ่งลูกมึงเด้อเก๋นี่
เอารองเท้าใหญ่ไป
อาจารย์อาจารย์อย่างเดียวเลย ที่นี่ก็มาวัดป่านะครับ วัดป่าสวนสนนะครับ บ้านเดียวกันนะครับบ้านเยยตะแบงนี่แหละครับ วัดป่าก็จะลมลื่นน้อยหนึ่งครับ มันก็จะมีต้นหมอกต้นไม้นะครับ
เนี่ยลูก
ให้เพิ่นมาไอ้นั่นให้นะครับตัดผมให้
ดีขึ้นบ่ล่ะค่ะอาจารย์
ที่จำมือขึ้นมามันทาย สามสี่เดือนขึ้น เมื่อยงานจนเมื่อยเลย
นะครับ บรรยากาศวัดป่าก็จะประมาณนี้นะครับ
ยาสัญญาเข้าไป
อากาศดีนะครับ
ยาเม็ดมาเพิ่มในสัญญาเม็ดน่ะ
อากาศดีมากเลยบ้านนอกเฮา
ยาเม็ดแห้งขนาดอยู่บุญคือกัน ก่อนจะมาเนี่ย เบิ้งขึ้นเบิ้งเขานอนหลับนี่ขนาด ที่ไปเข้าห้องน้ำ ออกจากเต็นท์มาแต่กุฏิ
เอาตรงนี้ละ
อะไร
ตอนนั้นก็ได้อยู่
อาจารย์ตัดให้
สิไปเฝ้าไปรับแขกนี่ตัว
แก่มากในตัดให้ อ๋อ อันนี้แต่เศร้าเลยบอก
อ้วนจะได้ไปโกนหัวตัว
อาช่วงไหนจะไปบวช
มื้ออื่นสิแม่คือบ่บอก
โอ้บวชมาอื่น
วันวัน วันอาทิตย์ตอนจักที่ไปตอนไหนตอนแต่หัวค่ำหรือว่าตอนหกทุ่ม
อ๋อ
ตีสามตีสี่นะ
บวชไกลอยู่แถวทั้งอะไรทั้งเขาพนมรุ้ง
อ๋อบวชจำพรรษา
บอกให้มาบวชกับพระอาจารย์นี่แหละ
ฮะ
จ้ะ
ก็ที่มาอยู่นี่นั่งแล้วก็
ก็จะมาอยู่กับพระอาจารย์นำนี่นี่ไปบวชแล้ว
ไปบวชแล้ว
เฝ้ากฐินเนาะ
จำพรรษาบวชจำพรรษาที่พุ่นอยู่บอกเลย
เดี๋ยวพรรษาอยู่นู่น
อ๋อ เอาบวชพรรษาหนึ่ง
อาจารย์จิได้กฐินหรือสัน <laughs> สิว่าคุยเรื่องกฐินนำ เขาว่าจีบค่ะอาจารย์ เขาว่า เขาจินอนโคราชเขาบ่กล้ามานอนบ้านเฮา
เออฮะ
เออ
ว่าสิให้มานอนโรงแรมนี่บ่กล้ามานอน
เอา
เออนั่นให้อาจารย์ตัดให้
เออบ่
ให้อาจารย์ตัดให้เอา
ใจมาอ่า
ตัดได้ไรครับอาจารย์ตัดข้างหน้าก่อนครับ
ให้อยู่ดีไม่แรงไว้เถอะอาจารย์เป็น
เออ
ตัดให้
อ่า
เพิ่นนี่ก็บ่แข็งแรงคือกันเนี่ยพระอาจารย์บ่ค่อยแข็งแรงครับนี่ก็ได้ครับ
งั้นบ่ อ่า
<laughs> โอ้กับพระอาจารย์เลย
บารมีต่อแข็งแรงเลยอ่ะมันเฮ็ดมาแตะก่อน
บ่ค่อยแข็งแรง อืม
อันนี้เขาเฮ็ดไม่สร้างไม่ได้นะ
นี่ก็เป็นพระอาจารย์วัดป่านะครับ วัดป่าสวนสน ให้เพิ่นมาตัดผมให้นะครับ
มาพอดี